หอมมาก หลังจากที่เราเอาเนื้อมาล้างเมื่อกี้นะครับผมก็แยกส่วนที่เป็นไขมันเล็กน้อยเนี่ยออกไปสำหรับเจียว แล้วก็ส่วนที่จะเป็นเนื้อสเต็กเนี่ยก็โรยเกลือพริกไทยนะครับผมแล้วก็เอาไปหมักประมาณ 10-20 นาทีเราก็มาเตรียมเครื่องอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวเราหั่นต้นหอมก่อน เนาะ ประเดิมครกใหม่เนาะ คือจริงๆเราสั่งครกไม้มาแล้วแบบครกไม้มันตำไม่สนุก เราก็เลยสั่งครกหินมาอยู่บนนี้ผม ค่อยสนุกหน่อย ก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำครับ รอเนื้อเซ็ตตัวแล้วก็เดี๋ยวรอข้าวหุงเสร็จ ต้องบอกไว้ว่าเราไม่ใช้ข้าวค้างคืนเนาะ เดี๋ยวเวลาเราผัดเนี่ยข้าวมันจะเซ็ตตัวพอดีกับไข่ ซึ่งนั่นแหละคือข้าวผัดในอุดมคติของผม ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวเย็น แต่ขอให้หุงข้าวให้เป็นให้มันเล็กๆก็พอครับผม เพราะเดี๋ยวมันอมน้ำมันต่อมันก็จะพองขึ้นนั่นแหละ
นี่คือจักรยานพี่โหน่งที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ขี่
เอามันเนื้อไปเจียว แล้วน้ำมันเมื่อกี้นิดหน่อย หอมมาก แต่ตอนนี้เรากินเนื้อไทยนะ เพราะว่ามันประหยัดดี เราสั่งมาแค่ครึ่งโล170 บาท เป็นสันนอก <coughs> ขอลองเนื้อเพียวๆก่อนละกัน ปกติเราจะเป็นคนที่กินเผ็ด ทุกอย่างต้องเผ็ดต้องสไปซี่ แต่พอข้าวผัดมันเนื้อเนี่ย รู้สึกว่าเราอยากลิ้มรสความเป็นมันเนื้อ ความเป็นกระเทียม ความเป็นไข่ ได้ดี ก็เลย พริกเป็นพริกขั่วแล้วกัน อันนี้เพียวๆไม่มีพริกนะ ถ้าวากิวนี่เนี่ยคงละลายในปากแล้วอ่ะ สุดยอดว่ะ ถ้าราคาในห้างอ่ะ น่าจะได้จานเนี่ยเท่ากับสองถ้วยของในห้าง ซึ่งมันแพง ข้าวผัดมันเนื้อมันแพงประมาณ150 190แล้วแต่ร้านนะเนาะ แต่อันเนี้ยเนื้อ170เหลือก็แค่กระเทียมไข่ จะได้เหมือนแบบ2ถ้วยใหญ่ๆ จานเดียว สุด เนื้อฉ่ำๆด้วย อ้าว คือผมทั้งวันแน่ๆ หอมไหม หอมไหม น้ำตาไหล โคตรอร่อย